อันนี้ขอเป็นคลิปเลี้ยวสั้นๆนะครับ จากนาทีสองนาที อันนี้ผมกำลังไปสะพานพระรามสามนะครับ นี่ฮะ คืออันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาครับ กำลังขึ้น นี่ครับท่าเรือ หารินธนบุรีนะครับ นี่ครับท่าเรือเห็นละ กำลังไต่ขึ้นอยู่ พระรามสาม บรรยากาศสวยมากครับ ชืบชืบชืบ อันครับท่าเรือขวามือนะครับ เรืออยู่ อันนี้สาเหตุที่ทำสะพานสูงกับเพราะว่าให้เรือ เรือบักขามให้เรือขาม นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ เรือสามขึ้นมาอยู่นิดนึง อ่ะบรรยากาศไทยกลางคืนตอนนี้ก็สิประมาณเวลา เอ่อสี่ทุ่มกว่าครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ฟ้าครึ้มดีว่ะ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตอนนี้อันนี้ผมเปิดกระจกเลย เพื่อได้เห็นบรรยากาศครับผม อ่าใครกลัวความสูงก็ นิดนึงก็ระวังแน่ บางรักเจริญกรุงข้างหน้า รามสาม อ่ะคลิปนี้ไปยักสองนาทีเนาะ นานๆที่มากครับโอ้ยไม่ได้มานานละเกือบสองปีแล้วครับพาเลื่อนหารินธนบุรี ก็สวยว่ะน้ำเจ้าพระยา ตึก ตึกเกือบเมืองหลวงครับ อันนั้นเอียงวะ อันนั้นผมไม่รู้ว่าเอียง อ่ะคลิปนี้ไว้สำนี้กันนะครับสวัสดีครับ รถมาแล้วมาแรงแล้ว ขวามือท้ายเรือผมจะลง